สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวเป็นคันนี้เลย Ford Ranger นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ บี ไอ Turbo นะคะ ก็คือตัว Bi-Turbo เนาะ ตัวนี้เป็นรุ่น Wildtrak นะคะ สีดำอ่ะ คันนี้เป็นกระบะ สี่ ประตูนะคะ ลูกค้าให้ดูเลยมาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ คันนี้ดุดันไม่เกรงใจใครเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ภายในนะคะจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่ด้านเลย ส่วนไมล์คันนี้วิ่งมาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสองพัน กิโล ไมล์อยู่ด้านขวานะคะ ไมล์แท้ไมล์จริง พวงมาลัยมัลตินะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยอ่ะกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้หายากนะคะ แล้วก็ของเราราคาดีมากๆ ภายในสวยนะคะ สภาพใหม่มาก วิ่ง เจ็ดหมื่น แต่คือสภาพดีเลย เพราะว่าเราคัดพิเศษเราคัดเกรด A มาแล้วเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังรอบคันเลยรวมถึงด้านหลังด้วย อ่ะตะเข็บเป็นสีเหลืองนะคะ คันนี้คันนี้สวยนะ สวยดุมากเลยอ่ะตะเข็บนะคะ
สวยมากสวยมาก
แต่งมาพร้อมเลย แบบนี้นะ กระจกไฟฟ้ารอบคัน ส่วนเบาะนะคะตรงกลางนะ สามารถเอาลงมาวางแขนวางแก้วน้ำได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะมี อ่ามีช่อง เดี๋ยวสักครู่นะ ตรงนี้เขาจะเป็นปลั๊กนะคะ ลูกค้า อ่ะ เป็นปลั๊กสำหรับเสียบ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องจุดบุหรี่ให้นะ แยกมา ตรงนี้ไม่มี ยู เอส บี ให้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ดูด้านหลังกันเลย คันนี้เดิมๆเลยนะคะ เดิมๆออกจากศูนย์ อ่ะ สภาพสวยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เดินทางเข้ามาได้เลยนะ ที่สหยานยนต์ปักหมุดมาได้เลย อ่ะ ให้ดูช่วงล่างกันนิดนึงเดิมๆเลยนะ ออกจากศูนย์ ซื้อรถจากร้านเรานะคะ อะไหล่ครบนะคะ อุปกรณ์ครบเลย นี่ลูกค้าเดินทางมาได้เลย สหยานยนต์นะ จังหวัดนนทบุรีถนนรัตนาธิเบศร์นะคะ ติดกับ เอ็ม อาร์ ที ด้วยด้านบน สายสีม่วงนะคะ สถานีบางกระสอทางออกที่หนึ่ง ติดถนนใหญ่แบบนี้เลย ปักหมุดมาได้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ อ่ายังไม่สะดวกเดินทางมา ที่ร้านเรามีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดนะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่เลย อ่าในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบนะคะ Wildtrak ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รับประกันนะ ไม่มีชนพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ฝากระโปรงให้ดูกันก่อน ฝากระโปรงเป็นโช้คนะคะ คันนี้ผู้หญิงก็ขับได้นะคะอ่ะราคาตอนนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ได้คันนี้เลย สี่ ประตูเกียร์ออโต้เครื่อง สองพัน เทอร์โบนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรหน้าเพจ หรือว่าจะ inbox เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เรื่องราคานี่ต่อรองกันได้นะ ใครสนใจ inbox เข้ามาคุยกันได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ